นี่เดี๋ยวเราก็จะลาบ นะส่วนเอาเนื้อลาบเอาเกล็ดไปทอดนะครับต้มหัวปลาร้อนๆโรยพริกป่น หอมด่วนต้นหอมผักชีโรยลงไป คั่วลาบหน่อย น้ำมันมันค้างนิดหน่อยแต่ว่าใส่น้ำซุปนี่ครับ แล้วเอาลาบเอาปลาใส่ไปเลย ทำกันตรงเนี้ยจะให้เห็นเลย สวัสดีนะครับ EP นี้เรามากันที่ตลาดสดหนองบัวแดงอีกแล้วพี่น้องมาเจอร้านพี่แอร์นะวันนี้ปลาแม่น้ำเยอะมากครับดูเป็นปลาแบบสดๆนะครับลุงเด่นก็เลยจะหาเมนูไปทำเมนูแบบอาหารเหนือให้เพื่อนได้ชิมกันนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามนะครับปลาทั่วพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องมาดูวันนี้โอ้โห นี่ครับ ปลาสดๆนะครับปลาลำน้ำกกนะครับรสชาติจะอร่อยมากนะครับนี่ช้าๆหน่อยให้เห็นดูนี่โอ้โห3 โลกว่าอันนี้เป็นคนอีสานเอิ้นเรียกปลาตาโปนะคนเหนือเมื่อกี้เขาเรียกว่าปลาหวีหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับปลาสดๆครับวันนี้ปลาน้ำโขงปลาน้ำกกนะครับเดี๋ยวโรงเรียนจะรังสรรค์เมนู ลาบปลาสุดเหนือครับวันนี้สุดเมืองแต้ๆนะครับวันนี้นี่ครับดู นี่เดี๋ยวเราก็จะลาบ นะส่วนเอาเนื้อลาบเอาเกล็ดไปทอดนะครับแล้วก็เอา ส่วนกระดูกหัวมันไปต้มเป็นน้ำซุปนะครับกินกับข้าวเย็นรับรองโอ้โหสด หม้อๆนะครับโอ้ยคิดถึงยาเอ้ยเลย ยาเอ้ยอยากกินลาบปลาวันก่อนไม่ได้ปลาวันนี้ไปเจอปลามานะครับวันนี้เราก็จะจัดเมนูเด็ดๆกันครับนี่วันนี้เขาจะลาบ ใส่พริกลาบเหนือนะครับใส่พริกลาบเหนือลาบคั่วมีครับจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอที่ตามครับนี่ ต้องใช้เวลาในการทำพอสมควรนะเพราะว่า เมนูทางเหนือนี่มันก็ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ครับก็ไปล้างปลามาให้สะอาดแล้วนะครับโอ้โหตัวเริ่มเลยนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ปลาแม่น้ำกกนะครับเกรดพวกนี้เอาไปทอดได้อันนี้เป็นปลา คนเหนือห้องปลาหวีพี่น้อง ลาบอร่อยมากนะครับ เนี่ยมันร้องได้ด้วยนะอันนี้เหมือนที่ผมไปซื้อกับน้องอ้อยหรือเปล่าหรือปลาโจกหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้ปลาตะเพียนใหญ่ครับปลาตะเพียนเนี่ยทำนี่ลาบมาครับนานๆจะได้กินทีเหมือนกันนะลาบเหนือครับวันนี้แล้วก็ สูตรตาหมอนสูตรยายทันนะครับบางทีเขาหั่นทั้งเกล็ดนะครับเอามีดบั้งทีแล้วก็เอาเอียบไว้หมักเกลือใส่ผงชูรสใส่แล้วก็หมักใส่น้ำไว้หน่อยคืนหนึ่งครับพรุ่งนี้เช้าเอามานึ่งมันจะหอม ปลาตะเพียนที่ผมชอบกินมากเวลาเอาไปนึ่งนะครับแต่ว่าข้อเสียคือก้างเยอะ แต่ถ้าเราหั่นซีกๆเนี่ยแล้วเอาไปนึ่งนะครับกินกับน้ำพริกโอ้โหอร่อยมากครับเดี๋ยวจะแบ่งไว้เอาไปทำ เอียบไปตัวหนึ่งนี่ครับไซส์สวยๆเลยโอ้โหมันกินเบ็ดสนุกมากนะครับตัวนี้อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเคาะเกล็ดเลยครับเคาะเกล็ดออกไปเลย เอามานะครับเดี๋ยวจะล่าปลานี่ด้วยนี่ ล่าปลาตัวนี้นี่เนื้อมันจะหวานอร่อย เคาะเกล็ดเลย เกล็ดพวกนี้เดี๋ยวเอาไปทอดมีเทคนิคให้ทอดให้เกาะเลือไอ้เกล็ดมันกรอบครับ ลาบคั่วมีแล้ว ถ้าเพื่อนๆมาทางเหนือเนี่ยร้านอาหารบางที่เขาก็มีนะร้านลาบปลาครับส่วนมากจะเป็น ลาบคั่วมีนะใส่สมุนไพรเยอะๆใส่เครื่องเทศมะแขวน กระเทียม พริกทอดใบมะกรูดทอดนะครับหอมแดงนะครับทอดกับตะไคร้ขิงเอาไปทอดรวมกันนะครับ เป็นลาบป่าทางเหนือครับ เหมาะ เดี๋ยวใช้เวลาในการเคาะเกล็ดปลาแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ วันนี้จะทำอาหารเหนือให้เต็มสุดฝีมือเลยครับลาบปลาเหนียวๆพี่น้องกินกับใส่เครื่องเทศนะครับกินผักกับผักเยอะๆนะครับแต่ว่าทำคนเดียวไม่รู้ว่าจะได้กินกี่โมงก็รอติดตามนะครับลุงเด่นใช้เวลาในการเคาะเกล็ดนะปลาแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดครับเดี๋ยวก็ไปล้างให้สะอาดนะครับเก็บ เกล็ดไว้นะครับเดี๋ยวเราไปทอดใส่ลาบเหมาะขนาดพี่น้อง ครับผมหลังจากที่เอาปลาไปเคาะเกล็ดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอามาบ้างตัวนี้ลุงเด่นจะเอาไว้นึ่งครับนี่ครับหั่นทีๆนะครับเอาไปนึ่งหรือเอาไปทอดได้ตัวนี้จะอร่อยครับนี่ เห็นไหมบางๆเป็นเส้นๆนี่ครับก้างมันก็จะหายไปแล้วก็ใช้มีดคมๆนะครับบางๆไว้นะครับนะแล้วก็ที่เหลือแล้วก็จะเอามาแล่เอาแต่เนื้อนะครับนะลุงเด่นจะทำลาบครับนี่เนื้อใสๆนะครับปลาลำน้ำกกนะครับนี่ครับก็ใช้เวลาในการแล่ปลาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว สูตรลุงเด่นต้องมีสมุนไพรมาใส่นะครับเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับลาบเหนือเราต้องใส่ บะลิกไหมเปลือกบะลิกไหมหรือว่าเปลือกต้น ลืมชื่อละ <laughs> หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ใส่ ใบฝรั่งครับพี่น้องเอามาใส่ลาบเนี่ยมันทำให้เป็นยาสมุนไพรครับนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านก็อาจจะมีฤทธิ์ฝาดอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ไม่ท้องไม่เสียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับต้นสมุนไพรนะครับต้น บะลิกไหมหรือว่าต้นบักลิ้นฟ้าครับนะต้นเพกานั่นเองครับก็คือลาบเหนือมันต้องใส่ตรงนี้ครับเป็นไฮไลท์เลยแหละปลาตัวนี้ สุดยอด มีคนมาตัดไปเยอะเหมือนกันนี่ครับเวลาจะเอาก็ขูดเอา สันมีดนี่ขูดก่อน ใส่ลาบพี่น้อง ลาบไก่ลาบ ใส่ลาบไก่ใส่ลาบปลาอ่ะกล้องมาดูใกล้ๆเลยทีนี้ ว่าเอายังไง นี่ เวลาเราจะเอาแล้วก็ขูดเปลือกแก่ๆทิ้งนะครับแล้วก็ ขูดเอาผิวมันครับ เห็นไหม สุดยอดนะครับเป็นภูมิปัญญาคนแก่สมัยโบราณครับ พอแล้วมั้งนี่ พอแล้วครับนี่ อ่ะโอเค มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับลาบปลาโอ้ปลานี่เนียนมากครับแล้วก็อันนี้ที่เราเตรียมไว้ นี่ไง สมุนไพรครับใส่ลาบเห็นไหมใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ลาบไปเลย ลาบเข้ากับเนื้อปลาไปเลยครับมันก็จะเป็นสมุนไพรอย่างดี นี่โอ้ทำอาหารเหนือนี่กว่าจะได้กินใช้เวลาจริงครับ กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวลาบเดี๋ยวเราก็จะทำมีอีก ถ้าเป็นคนทางเหนือนี่เดี๋ยวจะมีเครื่องสมุนไพรเนี่ยหลายอย่างครับมีขิงมีหอมแดงมีกระเทียมมี ตะไคร้หลายๆอย่างเดี๋ยวเราก็จะลาบด้วยกันให้มันนุ่มๆหอมๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวใช้เวลาลาบแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะมีละ ฟังเสียงแรงๆนะเสียงวันนี้ม่วนหูครับ โอ้โหพี่น้องนี่ลาบเรียบร้อยนะครับเนื้อเนียนๆเลยครับเนียนๆเลยอันนี้ มี กลิ่นอายของใบต้นผักสมุนไพรที่เราใส่ไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่ะ นี่ลาบลุงเด่นครับเดี๋ยวหอมๆนะครับ เย็นนี้นะพี่น้องดูโอ้ยนี่ครับเนื้อเด้งๆมากเลยครับปลาน้ำกกครับ
ลาบมีทางเหนือนะครับ ก็ต้องเตรียมตะไคร้ขิงนะครับ กระเทียมหอมแดงเยอะๆหั่นบางๆนะครับ แล้วก็เอาไปหมักกับน้ำมันครับ จะได้ทอดทีเดียวให้มันกรอบๆนะครับลุงเด่นหมักๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ กว่าจะได้กินข้าวพี่น้องใช้เวลาหน่อยนะครับ พอเอาเครื่องหมี่ไปหมักน้ำมันไว้นะครับ ก็เอาสมุนไพรที่เรานี่มาต้มหัวกับต้มโครงมันครับพี่น้องซดน้ำซุปนะครับ แล้วก็เอาน้ำซุปไปใส่ลาบด้วยจะอร่อยมากครับนี่ครับต้มให้มันเดือดๆนะครับดูมีไข่ด้วยครับน้ำซุปก็จะออกนัวๆของกระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะนะครับ เราก็จะเจียวหอมเจียวให้มันเหลืองๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ลาบปลาลุงเด่นนะครับ นี่พี่น้องดู ตอนทอดได้หอมที่สุดครับ
โอ้โหมาแล้วครับมีกระดังเหลืองเลยนะครับนี่ครับเหลืองกรอบๆแบบน่ากินเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดปลานะครับ แล้วก็มีผักนะที่เตรียมไว้นะครับ ทอดให้จนกรอบนะครับ กรอบเหมือนกับ หมี่ที่เราเตรียมไว้เลยครับ นี่จะได้เหลืองๆเกล็ดปลาอย่าทิ้งนะครับ อร่อยมากเตรียมไปทอดเลยครับ มานะครับ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอาเกล็ดปลาอย่าทิ้งนะครับ นี่ กินได้ครับ พี่น้อง ทอดมานี่เหลืองเลยครับนี่ครับ ทอดแป๊บเดียว เกล็ด ปลาครับกรอบอย่างนี้เลยนะระวังนี่ใส่ลาบมันไม่แข็งนะครับมันเป็นเกล็ดปลาเล็กครับปลาใหญ่ก็ทอดก็ไม่แข็งครับกรอบๆหอมนะพี่น้องนี่นะนี่นะ เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ทำตั้งแต่3 โมงกว่าตอนนี้ ทุ่ม 48ครับ ผมนึกว่าจะทำน่าจะกลายว่าจะกินข้าวเย็นตอน5 โมงนะมีต้มนะครับ มีทอดพริกทอดใบมะกรูดใบมะนาวนะครับ ก็เตรียมของพร้อมละนี่น้ำซุป จากการ ต้มนะครับเอามาเดี๋ยวจะมารวนกับเนื้อปลาครับ นี่สูตรนี้ยังไม่เต็มสูตรนะครับ ถ้าเต็มสูตรคือ ถ้าเป็นทางเหนือเขาจะเอาพริกลาบไปคั่วพริกใส่เครื่องเทศเท่าไหร่ใส่มะแขวนเท่าไหร่ใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่อีก ก็จะประมาณ5 ทุ่มครับก็จะได้กินนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะปรุงกันเลยครับน้ำซุปให้ใช้น้ำเย็นนะครับน้ำจากการต้มแต่ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับ แล้วก็ใส่พริกลาบนะครับพริกลาบเจ้าไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบกินเจ้าไหนก็ใส่ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นคนเหนือก็จะคั่วเองเลยว่าจะเอาแบบไหนอยากปรุงแบบไหนก็เน้น เครื่องปรุงให้มันครบๆนะครับมันจะอร่อยนะครับนี่ พริกลาบลุงเด่นวันนี้นึ่งข้าวร้อนๆเลยนะครับ ใส่ ไม่หมดเอาเผ็ดอมเผ็ดมากนะพริกนี่นะครับใส่ครึ่งถุงพอ ครึ่งถุงก็ยังว่าครึ่งถุงก็ถือว่าเผ็ดนี่แล้วก็นี่ เนื้อปลาเดี๋ยวใครไม่กินดิบนะครับอันนี้เป็นเนื้อปลาสดนะครับถ้าใครไม่นี่เราก็เอาไปคั่วยิ่งหอมครับเนี่ยเนื้อปลาลาบมาเรียบร้อยลาบใส่สมุนไพรครับเป็นภูมิปัญญานะนี่ แถมสมุนไพรให้นิดนึงนี่ครับต้นบักลิ้นฟ้า ทำไมต้องใส่น้ำมันเหมือนแกงหรือเปล่าลุงเด่นไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆจนมันเหนียวครับ นี่พริกให้พริกแกง มันเข้าไปในอนูของปลาครับ
ดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลาทำไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าทำคนเดียวนะครับนี่ก็ต้องคนเรื่อยๆครับคนจนมันเข้ากันคนแบบให้มันเหนียวๆครับให้ปลาเรานี่มันเข้ากับพริกลาบเรานะครับมันจะได้หอมๆนะครับพี่น้องครับผมหลังจากคนจนได้ที่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องที่เรามีไว้มาปรุงต่อนะครับตอนนี้หอมมากครับหอมพริกลาบหอมเครื่องที่เราไปมีนะครับ
เอาละครับนี่เหนียวจนได้ที่นะครับ เหนียวเหนียวเลย นี่ ครับใส่ เกล็ดปลา ที่เราทอดกรอบๆนะครับใส่เกล็ดปลาเข้าไป เดี๋ยวไปแต่งหน้าจานด้วยแล้วก็นี่ สำคัญที่สุดเลยไฮไลท์มีครับสมุนไพรหลายๆอย่างใส่เข้าไป มีพริกทอดทีหลังอันนี้เหลือไว้หน่อยไว้โรยหน้าครับ พี่น้องดู ครับคั่วมีครับ หอมเนื้อกับนี่นะ ครับ ให้อนูของนี่มันเข้าไปด้วยกัน ลาบปลาน้ำกกครับพี่น้องลำ นี่ ครับนะ โอเคแล้วให้มีมันพอให้เวลาเราเอาข้าวเหนียวเจ้มเข้าไปเนี่ยให้มันได้ขึ้นมาหน่อยนี่ครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายพักไผ่หอมด่วนต้นหอมผักชีโรยลงไปคน ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะแบ่งคั่วแล้วแบ่งกินทานสดนะครับคั่วนี่จะหอมมากเพราะมันมีหมี่ที่มันอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ครับต้มก็พอร้อนๆนะครับสุกมาแล้วก็ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักเข้าไปหน่อยหนึ่ง ผสมผสานพี่น้อง นี่ หอมๆดูนี่ดูไข่ดูท้องมันนี่ครับ กับหัวปลาสดเข้าไปครับพี่น้องเอ้ย นี่ตักน้ำซุปไปเยอะๆสดให้มันโกโก้ไปเลย ต้มหัวปลาร้อนๆโรยพริกป่น พอนี่เดี๋ยวก็สดกินกับนี่ร้อนมากนะครับหอมใบแมงลักหอมต้นหอมครับนี่ เอาแล้วครับพี่น้องพร้อมชิมนะครับนะ ลาบปลาน้ำกกครับแล้วก็มีต้มหัวปลาครับผักกาดวาซาบินะกระหล่ำปลีสดๆต้นหอมผักชีมีบะเขือแจ้ครับนี่และขาดไม่ได้เลยกินกับลาบปลานี่ถ้าขาดอันนี้นี่จบข่าวเลยนะครับนี่ สะเดาครับ เอาเด้อพี่น้องมาถึงเวลาแล้วครับป้าตัวก็ไม่ง่ายนะ <laughs> แต่ก็ไม่ยากนะครับถ้าตั้งใจจะทำถ้าตั้งใจอยากจะกินนะครับมีผักหลายๆอย่างนี่ ใบต้นชะเอมผักไผ่หอมดวนนะครับ ชะเอม นี่มาจากสวนเท่านั้นนะครับยอดมะกอกโอ้ยนี่อันนี้ไม่ใช่นะโอ้ดึงมาได้ยังไง ผักที่นี่ออร์แกนิกครับไปเก็บมาเองนี่มีมะเขือแจ้มีกระหล่ำปลี มีผักชีลาวนะครับนี่มีสะระแหน่ครับใส่ในลาบไปเลย นี่ เวลากินกับสะระแหน่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อ FC คนไหนบอกอุ้ยอยากได้ลาบคั่วสักจานเดี๋ยวคั่วให้ตรงนี้เลย ปลายังเหลืออีก 3ตัวตัวนี้บ้างว่าจะทอดหมดขาวละกว่าจะได้กินคงจะ5 ทุ่มนะครับ เอาไว้นึ่งพรุ่งนี้นะเดี๋ยวชิมดู ครับอันนี้ฮ้อนๆว้าวเปรี้ยวจาก กระเจี๊ยบเนาะ ปลาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมนะครับ ว่าจะมาโชว์ข้าวสักหน่อยว่าผมเป็นคนนึ่งข้าวเองด้วยนะวันนี้ทำเองทุกอย่างเลยทั้งนึ่งข้าวทั้งต้มปลาทั้งอะไร ทำไมไม่มีไอให้ดูเนี่ยมันร้อนมากกันเนี่ยนี่มีไหมมีคนโอ้ลมมันแรงครับ ลมที่เชียงรายแรงเห็นไหมลมมันแรง นะครับ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆกุ้ยเลยพี่น้อง คนเหนือเขา จัดเลยครับ นี่ เหนียว ไม่ต้องห่วงว่ามันเหนียวครับนี่ เหนียวไหม ต้องเหนียวอย่างนี้ เผ็ดแล้ว กะหล่ำปลีหน้าหนาวหวานกรอบ ปลาโถง เหมาะ เดี๋ยว คั่วลาบหน่อย น้ำมันมันมีค้างนิดหน่อยแต่ว่าใส่น้ำซุปนี่ครับ แล้วเอาลาบเอาปลาใส่ไปเลย ทำมาตรงนี้จะให้เห็นเลย คั่วสะดุ้งครับ ปลาตัว เวลาเราเอา ลาบสูตรเหนือเนี่ยเวลาเอาไปคั่วนะครับมันจะหอมกลิ่นของ อะไรอะที่เราเอามีที่เรามีไว้เนี่ยมันจะหอมมาก คั่วแบบสะดุ้งนะครับ คั่วสุกเกินไปก็เอาสุกแหละให้มันสุกไม่ใช่ว่าสุกเกิน ให้มันถือว่าสุกอูหอมครับ นี่ เอาจากน้ำจากการต้มแล้วก็มันจะหอมหมี่ของมันขึ้นมาเอง นี่พี่น้องดู นี่ครับ นี่หอมไป หอมหอมมากเดี๋ยว ปิดแก๊สเลยนะ สุกละไม่เอาสุกเกิน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ใครอยากกินลาบซุก นะมีคนที่ไม่อยากกินลาบดิบก็ เดี๋ยวเอาลงข้างล่างเลยดีกว่า นี่ ยื่นเข้ามา นี่กินกับนี่ลาบซุก สุกแล้วครับ นะ เหมือนกับซาจิ้นซาสะดุ้งครับโอ้มันเนื้อมันจะเป็นแบบแข็งๆเป็นก้อนเหมือนลูกชิ้นปลาเลยครับหอมมาก อันนี้ก็ไม่น้อยหน้า ลาบคั่วครับ เดี๋ยวมันจะบังลาบดิบลงเด่น เอามาถอยมาหน่อย โอ้ยจันมะกอก ลาบป่ามียอดมะกอกด้วยสุดยอดนะพี่น้อง ยอดมะกอกครับ ออกฝาดฝาด เปรี้ยวๆ หอม องค์ขะลงพี่น้ององค์ขะลง ลาบเหนียวเหนียว นี่พี่น้องเนอะ สาระแหน่ ผักกาดเมือง ผักกาดวาซาบิคนเหนือ มันมีผักกาดต้นหนึ่ง ตอนไปซื้อมาเมื่อเช้า นี่ อันนี้จะฉุนมาก คนบ้านเฮานี่เอาแกงใส่จิ้นควายครับ มันจะออกคิวๆฉุนๆแล้วก็ พอมันสุกมาใส่ผักจี นี่ นี่ผักกาด ฮ้อนๆ สุดยอดเลย ร้านอาหารก็ร้านอาหารเถอะวันนี้ ไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมงนะ จับลูดไปเลยจับหูดนะครับ เสลียม
ครับผมเมนูนี้ก็ทำไม่ง่ายนะครับแต่ก็ทำไม่ยากครับก็เป็นอาหารเหนือแต้ๆนะครับลาบปลามีต้มหัวปลาครับแล้วก็มีลาบคั่วกับพริกแห้งกับสะเลียมครับหรือว่าสะเดานั่นเองนะครับก็กินกับข้าวนะครับซดหัวปลาอย่างนี้ครับนี่ซดเข้าไปนี่โอ้โหโล่งครับบรรยากาศดีๆได้กินอาหารเหนือนี่เหมาะขนาดครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับลุงเด่นก็ นั่งกินไปยาวๆครับนี่กินกับผักจีครับพี่น้องโอ้โหตัวนี้อร่อยนะครับผักจี เวลากินลาบปลาลาบงัวลาบหมูนะครับก็ต้องมีผักหลายๆนะครับลุงเด่นก็ ลืมครับพี่น้องนี่ใบโกสนทอดครับใบมะนาวทอดกินกับลาบปลาครับนี่ อุ้ยกำข้าวใหญ่ๆนี่พี่น้องเน้อนี่ครับกินใบโกสนครับ ใบโกสนที่เขาเอาไปวัดเนี่ยนะครับเอามาทอดให้มันกรอบๆกินได้อร่อยมากนะครับก็ ขนาดมาพูดมาพากทีหลังครับน้ำลายไหลพี่น้องนี่โอดกำใหญ่ๆครับองค์ขาลงควายนอนนะครับ มีโอกาสเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับรับรองติดใจแน่นอนลุงเด่นก็นั่งกินไปยาวๆครับยังไม่ปิดคลิปนะครับแค่ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศในการกินแบบนี้ครับ อร่อยครับถูกใจแน่นอนครับใครมีโอกาสป้าป่าแม่น้ำป้าป่าน้ำก๊กน้ำโขงลองเอามา ลาบพอเนอร์พี่น้องเนอร์เหมาะขนาดครับ
โอ้สุดยอดไปน้องโอ้ลืม มาให้หน่อย น้ำองุ่นสด โอ้เหมาะหน่อย คุยกำใหญ่ๆครับ โอ้ พี่น้องเฮ้ยดูครับกำใหญ่ๆ สุดยอด กำเข้ากำใหญ่ๆ มันจะได้อ้วนๆ แต่นุ่นเด่นกินเยอะ อันนี้วันนี้วันนี้กินดึกแล้วเนี่ยวันนี้กินเท่าไหร่เดี๋ยว 2 ทุ่มกว่า มันเยอะกับข้าวนั่นแหละ นึ่งข้าวกับติ๊บหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ลาบคั่วกับเหมาะพี่น้องกับใหญ่ๆเลยเนอะ ไม่ต้องกินกำน้อยครับกำใหญ่ๆไปเลย สะเดาสะเดา กินลาบป่านี่คือ คนเหนือว่าจู้มันแล้วแหละ ครับมันอร่อย ยอดอ่อนๆอย่างนี้ครับ เอาคำใหญ่ๆโชว์ทำ ครับ โป้งปีโป้งเดือนครับกินสะเลียม คนเหนือเรียกสะเลียม มันเป็นธรรมชาตินะครับก่อนจะมีสะเดาต้องเป็นบักลิ้นฟ้านะเป็นบักลิกไหม้นะครับพอบักลิกไหม้มดก็เป็น สะเลียม หรือสะเดานั่นเอง ดึกยิงกินไปน้องเลย พริกทอดไหนพริกทอด ลืมกินนี่อีก ผักเยอะ เหมาะ
ยังบ่อิ่มเตเนอร์พี่น้องครับถ้าจะให้กินให้มันล้ำให้มันอร่อยครับต้องกินครับ ต้องกินหัวปลาหัวปลาที่เขาเอามาต้มนะครับน้ำซุปนี่จะอร่อยแล้วก็ไส้กินหัวปลาคนเหนือบนว่าเนาะไส้กินหัวปลาหัวนี่ไงอีนะครับดูดกินหัวปลาปลาทุ่มเหมาะขนาดครับก็ ไปแล้วครับใครมีโอกาสปลาป่าแม่น้ำปลาป่าน้ำกกน้ำโขงก็ลองเอามาลาบพอเนอร์ครับสดกินฮ้อนๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าจะขึ้นล้ำกว่านี้นะครับปลาเปื่อนมากินตัวเห็นสัก 2-3 คนมันจะเหมาะกว่านี้นะครับแต่ว่าลุงเด่น วันนี้ก็ว่าจะถ่ายคลิปกำเดียวเงียบไปเงียบมา2 ทุ่มปลายครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องเนอะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปแล้วเนอะพี่น้องเนอะสวัสดีครับกินไปเรื่อยๆครับ กำลังเหมาะพี่น้องเอ้ยกำลังได้ตีครับ